กินเลยไง
เต้ยไปไหนอะ
เฮ้ยก็ว่าแบบออกมาเฮ้ย
โอ้โห
ถ้าไม่ติด ผ้าใบ
วิมเกลียน
จะซวยเอาก็เลยไม่เขียน ไม่อนุ
คนเรามันต้องเกลียนกันบ้าง
รู้ไหมว่าพวกพี่เตรียมการไว้ตั้งแต่ปลายปีที่แล้วเลยนะ
ผมเกลียน อ๋อที่ เขา
เฮ้ยกี่แบบ
โอ้โห เอาอีกแล้ว
มันคือ
อยากจะทิ้งช้อนมาก
คืออุ่นเกิน บอกพริกใช่ไหม
ฉันเหยียบตอนวิ่งลุ้นว่าเธอจะเห็นปัด
โอ้โหการทานี่ก็ต้องเป็นรูปหัวใจด้วย
สวัสดีหัวใจตรงไหน ฉันไม่รู้ว่ามันเซอร์ไพรส์ไม่ใช่หาวิธีอื่นไม่ใช่
เซอร์ไพรส์
ฉันคิดไม่ออกอะตอนแรก
นึกว่าแกรู้ตั้งแต่ฉันกับพี่นันวิ่งหน้าตื่นถือโพสต์อิน ที่วิ่ง
ตอนไหนเหรอ
คือแกยืนอยู่นี่แล้วแกที่เพิ่งออกมาจากครูอู๋ป่ะแล้วแกยืนนี่กับเน่ ยืนตรงนี้กับเน่
แปะกันอยู่
แล้วแกบอกว่าแล้วแกก็ถือเก้าอี้ใช่ไหมแล้วพี่ก็วิ่งเข้ามาแล้วพี่ก็
ไม่รู้
หน้าพี่ก็ แล้วพี่ก็กอดแกจำได้ไหม
อ๋อ ไม่รู้
คือฉันคิดอะไรไม่ออกเว้ยคิดแต่ว่าต้องให้มันหันมา
แล้วก็อยู่ดีก็
ถ้าเป็นคนธรรมดาเขาคงรู้เลย
ก็งงว่าทะเลาะอะไรกันหรือเปล่า
อ๋อ
หรือว่าอะไร inner หรืออะไรเกี่ยวกับโชว์
ฉันก็แบบ แล้วไอ้ฟุกก็รับมุกพอดีฉันจะซ้อมตรงนี้แกเข้าไปในห้องน้ำป่ะ
ไม่รู้อะไรเลยนะเนี่ย แต่ว่ารู้ตั้งแต่ตอนก็ออกไปก็รู้
ดูสิมันต้องเห็น
ไม่คือตอนแรกมุกออกมาใช่ไหมก็ไม่เห็นก็เห็นเอ้านี่เนี่ยไปไหนวิ่งอยู่เลยเห็นประตูสั่นก็เลยเดินออกไป สงสัยจะอยู่มั้งนึกว่าทะเลาะอะไรกันงงใช่ไหมตอนพี่เต้ยอะไรนะ ที่บอกว่าพี่เต้ยอะไรนะอะไรพี่เต้ยจะซ้อม
ไอเน่คนเนียน
ไม่ซ้อมอะไร
เน่คนเนียนเดินเข้าไปห้องน้ำเน่พี่ตองเรียก อ๋อสงสัยพี่เต้ยแน่เลย
มีใครเรียกว่าอะไร
เบียร์พี่